สวัสดีวันศุกร์จ้ะปี้น้องครับ วันนี้ครับ สุกแล้วครับ วันนี้ สุกแต๊ๆ และของแท้เลยนะครับ มะละกอสุกครับ สุกก่ำลังพอดีเลยนะครับ บ่ถึงกับว่าฉ่ำนะครับ แบบนี้แหละครับตี้ชอบกิ๋นนะครับ ไอ้กรอบๆ นะ บ่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้แหละครับ ผมว่ามันแซ่บดีครับ โอ้ย ตี๋ออกมาครับ ตังเหนือเปิ้นฮ้องว่าตี๋เนาะ ก็จะเห็นสีสันสดสวยนะครับ ลองผ่อสักกีบดู มันจะแซ่บก่อ เคาะแก่นออกก่อน เคาะแก่น แม่งนะครับ หวานครับ แซ่บๆ ยามบ่ายวันศุกร์ครับ สวัสดีครับ